ซีรีส์บ้านเล็กในป่าใหญ่ เล่มที่สี่ บ้านเล็กริมห้วย บทที่สาม ต้นกกและดอกแฟล็กซ์ ทุกเช้า หลังจากที่แมรี่กับลอร่าล้างจานจัดที่นอนและกวาดพื้นเสร็จแล้ว ทั้งสองคนก็จะออกไปเล่นข้างนอกบ้าน รอบๆประตูนั้น ดอก Morning Glory สดใหม่เบ่งบานออกดอกกันอยู่บนเถาวัลย์สีเขียว เหล่านกพูดคุยกันอยู่ตามริมห้วยพลัมครีก บางครั้งพวกมันร้องเพลง แต่ส่วนใหญ่จะคุยกันเสียมากกว่า จิบจิบ โอ้ จิบจิบจิบ นกตัวหนึ่งร้อง จากนั้นอีกตัวก็ส่งเสียงว่า ชีชีชี ส่วนตัวที่เหลือก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตีราลู ลอร่าและแมรี่เดินขึ้นไปบนหลังคาบ้าน แล้วไต่ลงมาบนทางเดินเดียวกับที่พ่อจูงวัวไปกินน้ำ ตามริมห้วยมีพุ่มต้นกกและดอกบลูแฟลกขึ้นอยู่เต็มไปหมด ทุกๆเช้า ดอกบลูแฟลกจะผลิบานชูช่อดอกสีน้ำเงินเข้มขึ้นอย่างสง่าผ่าเผย ท่ามกลางต้นกกสีเขียว ดอกบลูแฟลกแต่ละดอกมีกลีบเรียบลื่นแบบกำมะหยี่สามกลีบม้วนลงมาเหมือนชุดกระโปรงสตรีที่คลุมสุ่มไว้ จากตรงเอวมีกลีบที่ละเอียดลื่นราวผ้าไหม ตั้งขึ้นและม้วนเข้าหากัน เมื่อลอร่ามองลงไปในดอกนั้น ก็เห็นเส้นเล็กๆ สีซีดสามเส้น แต่ละเส้นมีขนสีทองขึ้นอยู่ บางครั้งผึ้งตัวอ้วนสีดำสลับทอง ก็จะมาบินหึงหึงวนเวียนอยู่แถวนั้น บนริมฝั่งห้วย เป็นพื้นโคลนอุ่นๆและอ่อนนุ่ม หมู่ผีเสื้อสีเหลืองอ่อนและสีฟ้าอ่อน ต่างบินร่อนและถลาลงมาจิบน้ำ แมลงปอ สีสันสดใส กระพือปีกบิน มีโคลนทะลักขึ้นมาตามซอกนิ้วเท้าของลอร่า และไม่ว่าลอร่าจะย่ำลงไปตรงไหน หรือแมรี่จะเหยียบลงไป หรือวัวจะก้าวเดิน ก็จะเกิดแอ่งน้ำเล็กๆขึ้นมาในรอยเท้าทั้งหมดทันที บริเวณน้ำตื้นที่พวกเธอลุยน้ำกันนั้น รอยเท้าจะอยู่ไม่นาน ทีแรกจะมีน้ำขุ่นลอยขึ้นมาเหมือนควันจากรอยเท้าก่อน แล้วจึงค่อยๆเจือจางลงในน้ำใสสะอาด จากนั้นรอยเท้าก็จะเลือนไปช้าๆ รอยนิ้วเท้าจะหายไป ส้นเท้าก็เหลือไว้เพียงหลุมเล็กๆ มีปลาตัวจิ๋วอยู่ในน้ำด้วย พวกมันตัวเล็กมากจนแทบมองไม่เห็น จะเห็นแต่ท้องสีเงินสะท้อนขึ้นมาแวบหนึ่ง ตอนที่พวกมันว่ายผ่านไปเร็วๆ พอลอร่าและแมรี่อยู่นิ่งๆ ฝูงปลาจิ๋วก็จะว่ายมารวมตัวกันที่เท้าพวกเธอ แล้วตอดเบาๆ มันจะกระจี้ทีเดียว พวกแมลงเล่นสเก็ตอยู่บนผิวน้ำ ขาของพวกมันยาว และตีนแต่ละข้างก็เหยียบผิวน้ำจนเกิดรอยบุ๋มเล็กๆ เป็นเรื่องยากที่จะเจอเจ้าแมลงชนิดนี้ เพราะมันสเก็ตกันเร็วมาก เสียจนยังไม่ทันจะได้เห็นมัน ก็ไปอยู่ที่อื่นเสียแล้ว ต้นกกส่งเสียงดังในกระแสลม ฟังละอ้างว้างวังเวง พวกมันไม่อ่อนนุ่ม และไม่แบนเหมือนหญ้า แต่กลม แข็ง ลื่น และเป็นปล้องๆ มีอยู่วันหนึ่ง ลอร่าลุยน้ำไปถึงบริเวณน้ำลึกข้างดงกก เธอยึดต้นกกใหญ่ต้นหนึ่งไว้ เพื่อจะดึงตัวเองขึ้นมาบนฝั่ง มันถึงกับลั่นดังเอี๊ยด ลอร่าแทบหยุดหายใจไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยื่นมือไปดึงต้นกกอีกต้น มันลั่นเอี๊ยดอีกรอบ แถมหักเป็นสองท่อนด้วย ลำต้นมันเป็นท่อกลวงๆ มีข้อต่อติดกันเป็นปล้องๆ ท่อนี้ล่ะ ที่จะส่งเสียงดังเอี๊ยดอาร์ตเมื่อดึงมันออกจากกัน แล้วก็จะดังอีกหากเสียบมันเข้าติดกัน ลอร่าและแมรี่ดึงลำต้นมันเพื่อฟังเสียงแหลมๆ จากนั้นนำข้อเล็กๆมาร้อยต่อกันเป็นสร้อยคอ พวกเธอนำข้อใหญ่มาต่อติดกันเป็นหลอดยาวๆ เอาไปจุ่มน้ำแล้วเป่าจนเกิดฟอง บางทีก็ไปเป่าใส่พวกปลาตัวจิ๋วให้มันตกใจเล่น และเมื่อใดที่รู้สึกกระหายน้ำ พวกเธอก็จะดูดน้ำอีกยาวๆผ่านหลอดนี้ แม่หัวเราะเมื่อเห็นลอร่าและแมรี่กลับบ้านมากินอาหารกลางวันและอาหารเย็น เนื้อตัวเปียกเปื้อนโคลนไปหมด มีสร้อยสีเขียวคล้องอยู่ที่คอ ในมือก็ถือหลอดยาวสีเขียวไว้ ทั้งสองนำช่อดอกบลูแฟลกสีน้ำเงินมาให้แม่ด้วย แม่จึงนำไปวางประดับไว้บนโต๊ะ แม่ว่านะ แม่เอ่ยขึ้น ลูกสองคนเล่นในห้วยกันขนาดนี้ อีกหน่อยก็ได้กลายเป็นแมลงบนน้ำนั่นหรอก ไม่ว่าพวกเธอจะเล่นในห้วยกันนานแค่ไหน พ่อและแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ขอแค่อย่าไปตรงต้นน้ำที่อยู่เลยดงหลิวเล็กๆ เป็นพอ เพราะตรงนั้นห้วยเลี้ยวโค้งลงมาเป็นแอ่งลึก สีมืดทึม พวกเธอจะต้องไม่ไปใกล้น้ำลึกนั้นเด็ดขาด แม้จะแค่ไปดูเฉยๆก็ตาม เดี๋ยวไว้พ่อจะพาไปเอง พ่อสัญญา แล้วบ่ายวันอาทิตย์วันหนึ่ง พ่อก็บอกว่าวันนี้นี่แหละ ถึงเวลาแล้ว ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ